เพลงนี้ก็เพลงเนี่ยใจ
เพลงอะไรอ่ะ
ใจบอกว่าใช่เธอเพียงเลย
เดี๋ยวก่อนเอก ทำไมใจ บอกว่าใช่เธอทำไมต้องใจทำไมต้องใจทำไมใจไม่ได้
สไตล์ผมอะของโก
อ่ะเราลองพูดได้ใจ
ใจ
ไม่เอาดิไม่เอาใจเดี๋ยวบอกใจบอกว่าใช่เธอลองไหม
ใจเอาแนว
มึงจะใจทำไมอ่ะใจ
ไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ ใจ
ใจ
มันมี
บอก
ใจ
ก็ผมไม่แนวผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันใจ
ใจ
มึงจะแนวมึงหรือมึงจะแนวเอ้ยเอก
บอกว่าใช่เธอ เอา ก็ผมจะร้องแบบ
ลูกพี่มึงไม่อยู่มึงแนวไหนมึงจะต้องตามใจ
ตาม feel แนวผมเนี่ยผม
มึงจะต้องตามใจกู
พี่พีเรียสเนี่ยผมก็เลยใส่แบ็ควิ่งเงี้ย
เอาไหมเอาไหม
เอซีอ่ะ
ใจ บอกว่าใช่เธอ
ผมเปลี่ยนมา ใจ บอกว่าใช่เธอเพียงได้เจอ จึงเพ้อจึงหวั่นไหว ใจ
เอาอีกแล้ว
ก็ทะ
ไม่เอาฟังพี่ตามพูดใจ
ไม่ได้
ใจ
เออ
ใจ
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 ไม่เอาไม่เอาใจเอาใจ
ไม่ได้ ใช่ เออใช่ไม่เอาเออ
ใจ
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 มันมีเอสอยู่อะ
บอกว่าใช่เธอ
อันนี้แนวพี่
กูจะต้องล้วงเอสจากปากมึงฮะ
ไม่ ผมเป็นนักร้อง ป๋าจำผมเป็น
โยไปเอาครีมฮะ
โธ่
มา
ป๋าเมื่อก่อนโหดนี่
แนวมึงใช่ไหม
เออ
ไม่ก็
เดี๋ยวอีกชั่วโมงนะไปเจอกันนะ
มันคือว่าแหมป๋าก็รู้แนวกัน
รู้ป่ะ อีกชั่วโมง
ก็ป๋าก็พวกผม้พวกเป้ไฮล็อกนี่ทำผมไม่ได้
ไม่ได อันนี้มันแลนด์มาร์คพี่ตั้มมันจะมาใจช่วยเนี่ย
แต่แลนผมเคยนั่งที่เดียวกันเนี่ย
มึงอ้าปากได้ไหมเอสมันเยอะเหลือเกินอาบัก
ก็ผมมันอย่างนี้
พลทหาร
หยุดแล้วอ่ะ
หยุด
อ๋อเป็นนอยจำได้
นอยอย่าดื้อกับผม
ครับไม่ดื้อครับ
ผมเป็นผู้บัญชาการของคุณ
อ๋อผมจำ
ขออีกท่อนอ่ะเมื่อกี้ใจใจ
ได้ป๋าบอกป๋าบอกว่าดีแล้ว
มาจัดมาหนึ่งกระเบื้อง
นะ ไม่ต้องมากินเดิม
วัน เดือนปี เปลี่ยนเรื่องคุย
ใจ
ใจอีกแล้วใจดิใจ
ใจ บอกว่าใช่เลยเพียงได้เจอ จึงเพ้อจึงหวั่นไหว ใจโปรดอย่าโกหกฉันอยากบอกรักเธอลงเธอมีเพียงแต่เธอไปทุกวันใจ
ใจ
บอกว่ารักเธอ
ไม่เอาใจเอาไหม ใจ
เอาใหม่
จะเอาฟังนะใจ
ใจ
บอกว่าใช่เธอเอาไหม
อ๋อนะฮะอ๋อครับโอเค
เอาแนวนี้เอาแนวนี้
ใจ
เอาอีกแล้วมันจะใจทำไมฮะ
ใจ อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเอาบักดูดิมีเอสมันอยู่ในนี้เยอะไหมดูดิ
อ่ะ อ๋อ อ๋อพันไอ้นี่แล้ว
ไม่เอาไม่เอาวัน
พันรู้แล้วเอาแนว
ใจ
ใจ
บอกว่าใช่เธอ
ใจบอกว่าใช่
เอาเพลงนี้เอาจัดมาเอาโอเค
อ๋อแนวคาราโอเกะรู้แล้ว ผมรู้ใจบอกว่าใช่เธอ
เอา
ใจ
นี่มันก็จะใจอีกอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใจ
ใจ
ใจ เดี๋ยวฟังใจ เอก ไปไหนวะ อ้าวเอก อาภาพไปแล้วนะ
ครับผม
อาภาพไปแล้วนะ
ไปก่อนเที่ยวกันทั้งนั้น
มาก่อนนะนี่มานี่ก่อน
เพราะว่าอันนี้ว่า ไปเที่ยวอยู่ เที่ยว
มานี่มานี่ อ้าวจะไปไหน
ไปด้วยดิไปด้วยกัน
ไปด้วยไม่ได้
ทำไมอ่ะ ไปสิ กว่าจะจูนได้ป๋าดูว่า
ไปด้วยไม่ได
ไม่
้
ผมไม่ไปผมก็ไม่ไปนะ ไม่ป๋าดูดิว่าแลกแว่นนะแลกกระกวนนะ ใช่ไปเถอะ ไป
จะไปไหนไปไม่ได้เอก
ป๋าจะไปไหนล่ะ
อาจะไปนู่น
ไอ้นี่ก็ว่ามา ดูยากแต่ละคนไปเถอะไปเลยหาเชื่อดิ เฮ้ยกูอยู่นี่มึงไม่ต้องห่วงหรอกฮาราบีโอเค
นู่น ไปไม่ได้มันจะไปด้วย
อ้าวรองเท้าลืมอ่ะจะบอกแล้วนะ
ทำอะไรไว้ ทำอะไรไว้
ทานหรือทานหลุด
ทำอะไรรถผมไว้
ทำอะไรอีกวะใครข้อความหลอกอีกอะ
คุณทำอะไรรถผมไว้
รถอาเขาไอ้บุญแลนผมไม่ขับ
เดี๋ยวผมจะเอาหลักฐานมา
เฮ้ยกูไปกับอานะเฮ้ยอยู่จับมือ
ยืนยันนะ ไม่จับไม่จับ
อ้าวนาบีไม่ใช่ได้
โยโย่ประตูข้างหมอมายัง
ไปก่อนเดี๋ยวรองเท้ามาไปถอด
หมอมายัง
มาอยู่
เลยก็ได้นี่มาก่อนตอนนั้น
ร้านข้าว
เหรอ
มาไป
ไปสองที่คนละที่คนละชุด
มาอยู่ละบ้านเดี๋ยวทางนั้นไปเจอกัน
แล้วหมอปลา
ร้านข้าว
ไม่ต้องร้อนกลับแล้วไม่ต้องร้อน
เอาเร็วๆเอา
ไปสิครับไปเที่ยวเฉย
ผมไปไม่ได้
ผมไปไม่ได้
คุณไปไม่ได้หรอก
ผมไปไม่ได้หรอก
ใช่
เพราะว่าคนเยอะแต่ต้องไปเที่ยว
คุณรออยู่นี่เดี๋ยวผมกลับมานะ
ได้รอใช่
หอมก่อน
เฮ้ยโทษข้างหลังผมไม่เอา
อะไรนะหอม
ข้างหลังผมจะร้องเพลงนั้นแหละ
หอมก่อนหอมก่อนเอาเร็วๆ
ใช่
บายบายก่อน
บ๊ายบายทุกคนแล้วก็ดีเราไม่ชอบ
เราเจอกันใหม่นะ ไปไม่ได้มันจะไปด้วย